อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนพวรรณ เกียรติเกษมสุขค่ะ อธิบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ร่วมประชุมการจัดตั้งโครงการตามรอยท่านพระพุทธทาสเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมสำหรับบุคคลทั่วไป ที่วัดสะพังจิก ตำบลพุเรียง อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี จัดประชุมการตั้งโครงการตามรอยท่านพุทธทาสร่วมกับตัวแทนภาคีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และศิลปกรรมกลุ่มจังหวัด 18 กลุ่ม โดยมีนายประโยชน์ คุปกาญจนกุล อธิบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเป็นประธาน สำหรับการประชุมดังกล่าว จัดขึ้นเนื่องด้วยทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ได้เล็งเห็นความสำคัญของแหล่งเรียนรู้ชุมชน ตามรอยท่านพุทธทาสนับว่าเป็นสถานที่ที่ควรค่าแห่งการเรียนรู้ของประชาชน ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจศึกษาชีวประวัติของท่านพุทธทาสภิกขุ ซึ่งเป็นบุคคลที่องค์การสหประชาชาติยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก ทั้งนี้อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีระบุว่า ขณะนี้ได้มีการจัดสร้างขออภัยค่ะ ได้มีการจัดสร้างโครงการผู้เรียงโมเดลขึ้น ภายใต้ชื่อ ภูมิเรียงชุมชนสองวัฒนธรรม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาสำหรับบุคคลทั่วไป ค่ะและสำหรับข่าวนี้นะคะสามเณรเอกชัยเมรีจะมีข้อคิดอะไรดีๆไปรับฟังจากสามเณรกล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน การเดินตามรอยของบุคคลผู้เป็นแบบอย่างที่ดีผู้เป็นแบบอย่างที่สมควรแล้วก็นับว่าเป็นการเดินตามรอยเท้าของบุคคลนั้น แล้วก็บุคคลนั้นก็หากว่าเป็นสิ่งที่ดีบุคคลผู้เดินตามจึงก็สมควรจะกระทำให้เกิดขึ้นในขันธสันดานเพราะว่าเรื่องราวดีๆเหล่านี้หากว่าไม่มีคนทำเป็นแบบอย่าง แล้วก็ไม่มีคนเดินทำตาม สิ่งดีๆก็คงจะไม่เกิดขึ้นในสังคมต่อไปเจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสามเณรเอกชัยเมรีนะคะที่มีข้อคิดดีๆค่ะทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ ต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134